เป็น Muay Thai Super Champ ครับนี่คือหนุ่มเมียนมาครับ
เมียนมา สิบเอ็ด ปีชกมาแล้วถึง สามสิบ ไฟต์นี่คือห้าลิงออก
ฮาลิงอ่อมครับ นักสู้วัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรในทีมงานลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ
His opponent, eighteen years of age with thirty-eight fights to his record.
นักชกวัย สิบแปด ปีจากประเทศไทย
From Chaiyaphum Province, this is Phet Ek Wall
ครับ นักรบจากเมืองพระยาและชัยภูมิเพชรเอกวอวันทวี
ห้าสิบเก้ากิโลกรัมครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยหกสิบ สิบแปดกับยี่สิบเอ็ดครับ ประสบการณ์เนี่ย ใกล้เคียงครับ เพชรเอกอาจจะเหนือกว่าเล็กน้อยครับแต่ได้เปรียบส่วนสูงถึงสิบเซนติเมตรเลยครับเพชรเอก
แข่งซ้ายดีครับหาลิงออม
โอ้ตัวเล็กครับแต่เดินเข้าหาเลยครับฮาโอ้ยโดนหมัดของเพชรเอกบวก
โอ้อาวุธออกไม่หยุดเลยครับเพชรเอก ยับซ้ายยับซ้ายต่อยขวาโอ้โห โดนหมัดขวาแล้วครับหาลิงออมครับ
อ้าวบวก <laughs> บวกกันแล้วครับเอาสาววัยน้ำเข้าหากันเลยครับ โอ้วัยรุ่นไทยกับวัยรุ่นเมียนมาครับโอ้ยเตะเสยสวยครับเพชรเอก
หน้าสะบัดเต็มๆเลยครับฮาลิงอม แต่ก็ชวนบู๊จริงๆครับนักชกจากเมียนมาครับ ต่อยซ้ายต่อยขวายังไม่โดนครับโอ้สั้นกว่าอย่างว่าครับ มันอาจจะต้องสืบลึกกว่านี้
อืม เขาวงในครับ อืมเหวี่ยงทิ้งไปครับเพชรเอก
ยับซ้ายสวยครับยับซ้าย
โอ้แขนยาวกว่าเยอะเลยครับเพชรเอกดูดิครับ ถึงก่อนนะครับ
โอ้โหเตะขวาเต็มๆ
โอ้ยอ่าหาลิงออมก็บวกหมัดโอ้ยมาอีกแล้วครับถีบหน้า โอ
แหมลูกนี้เฉียวไปนิดเดียวครับ
้ย <laughs> เกือบโดนยอดหน้าครับ
ขยับยับซ้ายครับยาวกว่าเยอะจริงๆครับเพชรเอกวาวันทวี ขยับยับซ้าย หาลิงออมก็พยายามหาช่องทางเจาะเลยครับโอ้โหแข้งขวาเต็มๆ
อ้าวแต่เจอจับแล้วต่อยสวนครับ โอ้ต้องเข้าให้ใกล้กว่านี้ครับเนี่ยครับไม่งั้นก็โดนกระแทกอย่างเงี้ยครับหาลิงอ่อม
แกยับเป็นโทมัสเฮิร์นเลยครับ
<laughs> คือของหาลิงอ่อมเนี่ยโดนแค่โอ้ยเนี่ยพอก้าวสืบแล้วต่อยก็สวยครับ
ยังไม่มีจังหวะโอ้แกเข้าออกเร็วจริงๆครับหาลิงอม ไปพับนอก
โอ้ขณะที่เพชรเอกเองก็อาศัยความยาวกว่าครับ เป็นประโยชน์ครับ วันนี้โดนเททิ้งไปครับ
เดินสืบไปหาครับหาลิงอม จะฟันศอกยังไม่โดน แต่ซ้ายครับได้ไปปลายแข้ง โอ้โหขวาเต็มๆลูกนี้
โอ้ชักจะเริ่มแม่นกว่าแล้วครับอาวุธของเพชรเอกครับ หมดยกแรกครับ
โอ้ยแตกหรือเปล่าครับเหมือนเห็นเลือดครับ
นี่ครับเตะแล้วก็บังไว้ครับ โอ้ยได้ขวาเต็มๆครับเพชรเอก
นี่ครับศอกขวาอีกโอ้โหแกก็สาวไปสาวมาแต่ว่ามันไม่ค่อยเข้าเป้าเลยครับ
โอ้ยจังหวะนี้เต็มหน้าเลยครับ ถีบเข้าไปครับจังหวะนี้อืมเฉียวไปนิดเดียวครับ
แหมเรานี่เกี่ยวไว้แล้วก็เตะกวาดล่างล้มลงไป
โอ้ก็น่าจะเป็นบริเวณหลังศีรษะนั่นนะครับที่มีวาสลีนโปะครับ
อ่ะยาวกว่าใหญ่กว่าครับ นายก็ต้องมีอะไรสำแดงเดชมากกว่านี้นะครับเพชรเอกครับ เตะขวามาครับหาลิงอม โอ้โหเข่า
กดมาตีตีโอ้ย
อืมนี่แหละครับน่าจะเป็นทางของเพชรเอกแล้วครับ
โอ้ต้อง ระยะประชิดก็ต้องระวังเข่าเองครับหาลิงออมครับ โอ้จะแก้อย่างไรครับ โอ้วงนอกก็ เสียเปรียบครับ
โอ้จะฟันศอกยังติดแขนครับ
เอาเจอศอกเพชรเอกอีกกดแล้วตี
โอ้โห แหมตีซ้ายขวาหน้าหลังครบครันเลยครับ แหมเล็กกว่าแล้วไงครับแต่ว่าใจสู้ซะอย่าง อืมสับพับนอก
โอ้ยโดนซ้ายของหาลิงออกเหมือนกันครับเพชรเอกต้องระวังครับ อ่ะเสียบเข่าสวยครับ
แค่เหวี่ยงแบบนี้ขอให้โดนสักหมัดเลยครับหาลิงอมครับ
โอ้แต่หมัดซ้ายหน้าของเพชรเอกนี่ก็ถือว่าทำงานได้ดีครับแข้งขวาอีก จับมา โอ้ยังตีไม่ได้ครับ
ถีบซ้ายไปครับ ยับซ้ายอืมจะเตะซ้ายยังไม่ถึง เตะซ้ายมาครับหาลิงอม โอ้พยายามจะเข้าไปรัดวงในแต่ว่าเจอเพชรเอกรัดแล้วก็พาไปทัวร์พื้นเวที แต่เตะขวาไม่โดนครับตรงนี้
โอ
เอาหมัดข้วาได้ครับ
ยอ้าว อ้าวมีกำลังใจแล้วครับหาลิงออม
ขอแค่ต้องเน้นเลยครับหาลิงออมครับในขณะที่เพชรเอกนี่ พวกแกยาวกว่าอยู่แล้วครับนี่ครับโดยเฉพาะหมัดยับซ้ายครับ
โอ้ยขวาหลุดไปครับ ถีบ เจอซ้ายของเพชรเอก จับมา กด ตีไม่ได้ครับ
ยังไม่มีจังหวะเลยครับเพชรเอก เอายับซ้ายเต็มๆหน้า
โอ้ย อ้าวอ้าวยังไงครับไม่แน่แล้วครับ โอ้หาลิงออมขอแม่นๆอีกสักทีครับ
หมัดขวาก็ยังไปปลายหมัดครับเพชรเอกล็อกล็อกมาโอ้โหพอล็อกเสร็จปุ๊บนี่แกหันหลังให้เลยครับ โอ้โหถีบหน้าเต็มเต็ม ก่อนหมดยกครับเค็มๆมันๆครับ
โอ้สองยกผ่านไปครับเดี๋ยวดูภาพช้าก่อนครับนี่ครับเสียบทีนี่ถึงยอดอกครับเพชรเอกแล้วดูจังหวะกดมาตีครับ โอ้โหโดนขวาของหาลิงอ่องไปเต็มเต็มมือครับ
แต่ว่ายังทนได้นะครับนี่โอ้โหเตะเขาเต็มยอดอกเลยครับ นี่ได้หมัดขวาเหมือนกันนะครับแล้วเข้ารวบแทงเข่า
โอ้โหบาทาเต็มพักเลยครับ ดูครับ โอ้ถีบเข้าไปครับถีบเสยๆนี่น็อกได้เลยนะครับ อ่ะดูกันต่อยกที่สามครับ
อ่ะมันๆแบบนี้ครับมวยมันช่องแปดครับทุกเย็นวันศุกร์ครับ มีนัดกันเป็นประจำ อาจะรวบครับขอมาเล่นวงในเลยครับ หาลิงอม
แข้งซ้ายครับเพชรเอกแข้งซ้ายอีกโอ้ดีสามแข้งสี่แข้งโอ้ยห้าแข้ง
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเตะอย่างกับล่อเป้าครับ
โอ้แต่แบบนี้นี่มีสิทธิ์กระสอบแตกนะครับถ้าเป็นที่ค่ายครับเอ้าได้หมัดข้วาอีกหมัดหนึ่ง
โอ ย
ต่อยหมัดขวาเขาเต็มๆหน้าครับหาลิงอม
โอ้หาลิงออมเนี่ยมานานๆมาได้ทีหนึ่งแต่เพชรเอกดูแข้งสิครับ
เอาเอายังไงครับเตะตัดล่างโอ้โหลูกนี้เตะวาด
โอ้วืดเหมือนกันโอ้แต่มีศอกครับ
เดินเข้าหานะครับหาลิงอมจากเมียนมาถีบโอ้โหลูกนี้ถีบเข้าหน้าเพชรเอกครับ ต่อยขวาเต็มหน้าโอ้โหยังไงครับไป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 แล้ว
อ้าว โดนอ้าวเพชรเอกโดน โอ้ยทำดีมาตลอดสองยกครับ
โอ้โหตอนนี้กองเชียร์นี่น่าจะเทใจไปที่หาลิงอ่อมแล้วครับ
อ่าครับ กำลังใจมาแล้วครับหาลิงออมเพชรเอกเอาไง
เอากดลงไปเฉยๆครับ ยังไง
โดนลำตัวหรือเปล่าครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องดูอีกมุมนึงครับ
โอ้ทิ้งตัวเลยครับ
โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับได้เปรียบมาสองยกเต็มๆนะครับ
โอ้ยจะเข้าป้ายอยู่แล้วครับหรือว่าไหลครับ ไหลหลุดหรือเปล่าครับ
โอ้โหน่าจะเป็นแขนขวาเลยครับ
โอ้ต้องดูภาพช้าอีกทีครับโอ้หล่อเฉยเลยครับหาลิงออม
โอ้ น่าจะไหลครับไหล่ซ้ายครับ โอ
โอ้ไหลหลุดครับคุณหมอบอกครับ
้
อ่ะเดี๋ยวดูภาพช้าครับ
ดึงหลบเป็นพระเอกเลยครับลูกนี้โอ้โหเป็นพระเอกเหมือนกันครับแล้วก็โดนศอกขวา
โอ้นี่แหละครับเจอหมัดขวาเข้าไปสองหมัดสามหมัด ดูอีกทีขวาก่อนครับขวาไปปลายซ้ายแล้วก็อีกหมัดครับ
โอ้จังหวะตามช้าตามซ้ำครับ โอ้ยลูกนี้ครับน่าจะหลุดหรือเปล่าครับ
นั่นแหละครับ จังหวะเมื่อสักครู่ครับศอกเขาเองครับ ดูอีกทีครับ เนี่ยครับ ผิดจังหวะตัวเองครับ
ครับผู้ชนะของคู่นี้ with a T K O win in round number three, the blue corner.
แล้วก็เป็นหนุ่มเมียนมาครับหาลิงอ่อมครับชนะ ที เค โอ ในยกที่สามครับ
ฮา.